ปั้นหยา ทำอะไรอ่ะ
ไม่
ทำอะไร
ไม่ หนูเกลียดทุกคน
อุ้ย
เออ
ปัญญาใส่เฟือกเหรอ
เมื่อกี้น่ารักจะตาย เอาออกอ่ะ ทำไมคนอย่างนี้ อันนี้นะคะจะเป็นมงกุฎ เหมือนอันนี้ไหม ไอ้นะที่เป็นแบบคนชนเผ่าในป่าเออเออ
เออ
ที่เขาขนสิงโตเฮ้ฮูยา เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เป็นชนเผ่าละตอนนี้เป็นอะไรดี
สิงโต
ตอนนี้เป็นสิงโต แม่ทำเพื่อความบันเทิงของแฟนคลับนะลูกแม่รักหนูยิ่งกว่าอะไรในโลกล่าหน้าผ้าอะไรอนามัยกุ๊กกุ๊กอ่าเป็นสิงโตเห็นไหมหันหันหน้าให้แฟนคลับดู ให้แฟนคลับดูสิคะ นะ น่ารักมากเลยอ่ะ เอาจุกออกไหมหรือว่าไม่เอาออกเป็นอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้เหมือนสิงโตกว่าเออเห็นไหมมีคอสเพลย์เป็นสิงโต
แบบนี้อะ ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ
โย่